ใจดีนะครับเราจะได้รู้ว่าอาการ
ครับ ในการประกอบปั๊ม
เป็นอะไรนะครับ เรื่องของ
ต้องให้ครบทุกจุด
สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้
ตอนนี้ก็ได้ยก
ลองไปว่าเป็นไข้แล้วก็
ปั๊มขึ้น จะได้ทำการยึดน็อตทุกตัว
หอครับ ก็พยายาม save ร่างกายดีๆนะครับ แล้วก็อาหาร
แล้วก็หลังจากที่ยกปั๊มขึ้นแล้วจะได้
save ด้วยนะครับส่วนคนที่ วัยสวนะครับการลดภาวะ
ทำการ ประกอบหัวฉีดเข้า
กรดไหลย้อนนะครับต้อง save ร่างกายเรื่องของไต
ครับพี่น้อง ครับก็มาติดตามทุกขั้นตอนที่เราทำครับผมครับ
เรื่องของ
FC ทุกท่านก็ ตอนนี้ก็ได้ยกปั๊มเข้าประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้ทำการใส่ ประกอบหัวฉีดเข้า ครับก็มาดูการประกอบหัวฉีด การที่เราจะใส่หัวฉีดเข้าไปเราต้องใส่ยางโบลิ่ง หรือยาง liner ตัวนี้ ใส่เข้าในตัวร่อง ต้องดูแล้วก็